อ่าครับนี่ครับก็มาพบกับ
เขาบอกเขียนเขียนนโยบายให้หน่อย
พี่เต่านินจานะฮะเดี๋ยวพี่เต่านินจาจะพูดให้ฟังว่ายื่นไปแล้วเนี่ย อ่ามันเป็นยังไงเขาขออะไรมานะฮะพี่เต่าก็เชิญครับ
ครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ พบกับผมเต่านินจานะครับแล้วก็ท่านชัชวาล ผลแก้วสวัสดีครับแกนนำคนสำคัญที่
นี่ฮะท่านชัชวาลนะครับ
เราได้มาเดินเรื่องนัดตามเรื่องนะครับ ในเรื่องของการที่เรายื่นเกี่ยวกับ การ จะให้มีการตั้งคณะกรรมกรรมการนะครับ ในการตรวจสอบ ของกลุ่มพม่านะที่ผิดกฎหมายนะครับเพื่อที่จะผลักดันออกนะครับ และก็ต้องการให้คืนพื้นที่การค้าขายนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มแรงงานพม่าที่
ผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายนะที่มาค้าขายแย่งอาชีพคนไทยผมว่าท่านชัชวาลมานั่งกับผมนี้ดี ได้ เออได้มองได้เห็นกันสองคน
ทีนี้อย่างนี้คือวันนี้ที่เรามายื่นหนังสือเนี่ยก็เพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ครับ
ที่ออกมากลางกันนะครับที่ออกมาทำร้ายคนไทยมาข่มขู่คนไทยแล้วก็เรื่องการแย่งอาชีพของพี่น้องคนไทยนะครับมันก็เลยทำให้เศรษฐกิจของคนไทยเราเนี่ยไม่ดีมันไปดีกับเศรษฐกิจของคนอื่นทั้งหมดนะพี่นะ
ครับ ครับคือทั้งหมดเนี่ยนะ
อ่าโอเคครับพี่พูดต่อเลย
ปัญหาที่เรายื่นก็คือว่าหนึ่ง แรงงานพม่าที่ผิดกฎหมายนะครับเมื่อเข้ามาอย่างผิดกฎหมายแล้วเนี่ยนะก็ยังมาสร้างปัญหาหลายเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ชุมนุมนะการเรียกร้องสิบข้อการชูป้ายนะยกเลิกมหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหก
อืม
แล้วก็การตั้งกลุ่มตั้งแก๊งตั้งกวนตั้งกระบวนการเป็นนักเลงเป็นมาเฟียนะโดยมีกลุ่ม
ครับ
เอ็น จี โอ เนี่ยหนุนหลังนะครับตรงนี้เราไม่ต้องการ
ฮะ
นะครับ ครับดังนั้นเราจึงขอให้รัฐบาลเนี่ยนะตั้งคณะทำงานขึ้นมาแล้วก็ทำการสำรวจทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทย
ครับ
นะครับแล้วก็ผลักดันออกไปนะครับเมื่อผลักดันออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะถ้าแรงงานไม่พอก็ให้สำรวจกลุ่ม บัตรศูนย์แปดเก้าที่ถูกจำหน่ายด้วยเพื่อที่จะเอาตรงนี้มาทดแทนแรงงาน
ครับ
ได้อย่างถาวร
มันก็จะบรรเทาความเดือดร้อนลงไปหรือว่าความเดือดร้อนของคนไทยก็จะหมดไป
นะครับ ใช่ครับนะแล้วก็แล้วก็
ใช่ไหมที่กลุ่มพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์ทำอยู่ทุกวันนี้เพื่อประชาชนคนไทยเพื่อพี่น้องคนไทยทั้งหมด
ใช่ครับ ใช่
นะไม่ได้เพื่อไม่ใช่เพื่อส่วนตัวนะครับอ่าฟังให้ดีนะ
อ่า ครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ อ่ามันก็จะคืนพื้นที่การค้าขายของอ่าที่พม่าเขายึดครองอยู่เนี่ยนะครับคืนให้กับคนไทย
ครับ
เมื่อคืนพื้นที่ค้าขายให้กับคนไทยเสร็จเนี่ยนะฮะคนไทยก็จะมีรายได้
อืม
มันก็จะแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความอดอยากยากจน
ครับ
นะครับแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหนี้ครัวเรือน เพราะปัจจุบันเนี่ย คนพม่านะต่างด้าวเข้ามาค้าขายค้าขายเสร็จซื้อของกินของใช้จากพม่าที่มาขายของ นะแย่งอาชีพคนไทย
อ่า
เสร็จแล้วเงินจากแรงงานส่งกลับบ้านเงินจากพม่าที่ค้าขายหรือต่างด้าวเนี่ยที่ค้าขายเนี่ยนะส่งกลับพม่า
อืม
แล้วคนไทยได้อะไร
นั่นน่ะสิ
นะครับนี่ประเด็นที่หนึ่ง
มัน เราถึงต้องออกมาแบบนี้
นะ ที่สามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับสอง
ครับ
นอกจากนี้ก็ยังเอาผู้ติดตามมา
อ่า
ผู้ผู้ติดตามมาเสร็จแล้วก็มาออกลูกออกหลานสร้างปัญหาให้กับประเทศไทย
อืม
ซึ่งการขายแรงงานเนี่ยในโลกนี้ไม่มีครับที่จะเอาลูกเมียไปด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องผลักดันกลับให้หมด
ครับ
นะครับ และก็สิ่งที่สำคัญก็คือ ปัญหาความมั่นคงของชาติของแผ่นดิน
ครับอืม
นะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยถ้าเรายังปล่อยให้คนเหล่านี้แย่งอาชีพอยู่คนไทยก็จะตกงาน
อ่าฮะ
นะคนไทยก็จะไม่มีงานทำ
เพราะทุกวันนี้ก็ตกงานกันเยอะแล้วนะ
ใช่ นอกจากไม่มีงานทำแล้วก็จะไม่มีรายได้
อืม
นะครับและยังปล่อยให้คนเหล่านี้เนี่ยเอาลูกเอาหลานเข้ามา แล้วสามารถมีบัตรประชาชนได้
อืมเนี่ยเรื่องใหญ่แล้วพี่นะ
ต่อไปคน อ่าต่อไปคนเหล่านี้เนี่ยพอได้บัตรประชาชนปุ๊บก็จะเป็นอะไรฮะก็จะเป็นนักธุรกิจ
อ่า
นะข้าราชการต่อไปก็ลามเป็นนักการเมืองเป็นรัฐมนตรี
อ่า เป็นได้นายกเลย
เป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยถูกพม่ายึดเรียบร้อย
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละคือปัญหา ใช่ฮะ
แล้วอนาคตลูกหลานของเราคืออะไร
อืม
นะครับ ที่เราทำงานกันเนี่ยเราไม่ได้มองตัวเรา
ครับ
อย่างผมกับท่านชัชวาลเนี่ย อีกไม่กี่ปีก็เดสมอเร่แล้วครับ
อือหือ
แต่ถามว่าอนาคตลูกหลานของเราในที่อยู่อีกห้าหกสิบปีเจ็ดสิบปีเนี่ยหรืออีกร้อยปีต่อๆไปเนี่ย จะตกเป็นทาสพม่า
อืม
นะครับ
ครับ
นี่ประเด็นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองคำว่าแรงงานต่างด้าวหรือผู้ประกอบการต่างด้าวเนี่ยไม่ใช่เพียงเฉพาะพม่าเท่านั้น
ครับ
แต่หมายถึงกลุ่มทุนจีนด้วย
อืม
นะครับเพราะทุนจีนเข้ามารับเหมาก่อสร้างเข้ามาตั้งลงทุเรียนตั้งลง ผลไม้ไทย นะครับเอาเงินมาลงทุนเราดีใจ
อ่า
แต่ถามว่าเขาเอาเงินมาลงทุนแล้วเขาเอาแรงงานจากจีนมาส่วนหนึ่ง
ครับ
นะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จ้างแรงงานจากพม่าที่ผิดกฎหมายเข้ามาทำ
อ่าฮะ
คนไทยไม่มีแล้วถามว่ามันมาแก้ปัญหาให้กับแรงงานไทยตรงไหนให้กับประเทศไทยตรงไหน
อืม
เข้ามากอบโกยอย่างเดียว
อ่าฮะ
จีนจะใช้บริการก็ไปร้านอาหารจีน นั่งรถบริการจีนนอนโรงแรมจีนรีสอร์ทจีน
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
ขึ้นเครื่องบินก็เครื่องบินจีน
อันเนี้ยเรื่องใหญ่เพราะ
อ่าแล้วไทยได้อะไร
เอาไม่ได้เลยเลยได้ได้แต่ไอ้
ใช่ไหมครับ
มูลต่างๆที่เขามาถ่ายไว้ไงพี่
ใช่นะ
<laughs> เอามาทำปุ๋ยได้ไหม
พอ พอพอเสร็จแล้วเนี่ยนะพอเสร็จแล้วจีนได้เงินจากประเทศไทย
อ่า
จากรัฐบาลไทย จีนก็จ่ายเงินเดือนให้กับพม่า
อืม
พม่าก็ซื้อของจากพม่า
ครับ
นะแล้วทั้งพม่าที่เป็นแรงงานพม่าที่ขายของ ทั้งจีนส่งเงินกลับจีนส่งเงินกลับพม่า ไทยได้อะไร นะไทยก็จะได้หนึ่งเป็นแหล่งเพาะลูก
อ่า
นะสร้างปัญหาให้ไทยสองเป็นแหล่งขี้แหล่งเยี่ยว
ใช่
นะได้แต่สิ่งไม่ดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกกับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะครับอย่าหลงประเด็น นะครับ เพราะเมื่อสองวันนี้ก็มีบางพรรคไปหาเสียงที่จังหวัดอุดร นะครับก็ยังมีการชูป้ายทหารมีไว้ทำไม คนโง่ๆอย่างนี้นะฮะพี่น้องอย่าไปสนับสนุน ที่สำคัญก็บอกว่า เราจะต้องสนับสนุนพม่าสงสารเขา แล้วคุณสงสารเขาคุณมาหาเสียงเพื่อให้คนไทยเลือกคุณมาเป็นใหญ่ทำไมคุณไม่ต้องการให้ประเทศไทยมีสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม
ก็ทำไมคุณไม่ไปอยู่พม่าล่ะเพราะพม่าไม่มีอยู่แล้ว
ใช่
แค่นี้เองจบ นะคุณย้ายประเทศไปเป็นสสพม่า ไปเป็นรัฐบาลพม่าเลย นะครับแค่นี้ปัญหาประเทศไทยก็จะจบดังนั้นวันนี้เนี่ย ผมกับท่านชัชวาลแล้วก็ทีมงานของ กลุ่มพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์แล้วก็กลุ่มของ อะไรนะกลุ่มอะไรของท่าน
องค์การคุ้มครองสิทธิประชาชนรักษาประโยชน์ชาติ
ครับเนี่ยนะฮะ เราทำเพื่อชาติเพื่อประชาชน เราทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ครับนี่คือความมุ่งมั่นตั้งใจ
อันนี้คือสิ่งใหญ่เลยที่เราที่เราเดินที่เราเดินกันอยู่ทุกวันนี้
สิ่งสำคัญที่สุดคือชาติศาสนาของพระกษัตริย์
นะฮะที่เราเดิน
ความมั่นคงชาติ
เชิญท่านชัชวาลพูดหน่อย
ครับ
อะไรฮะ
คือสิ่งที่ ทีมงานองค์การของเราเนี่ยที่รวมกลุ่มกันมาเนี่ย หลายสิบกลุ่มแต่ที่เรานำเสนอใน นั่นคือมาเนี่ยเจ็ดแปดกลุ่มด้วยกัน นะโดยมีท่านอาจารย์เต่านะนินจาเป็นผู้ที่ดำเนินการในเรื่องนี้ เลยผมชัชวาลแก้วประธานองค์การคุ้มครองสิทธิประชาชนรักษาประโยชน์ชาติเนี่ย สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เรื่องสำคัญของประเทศชาติบ้านเมือง และประชาชนคนไทยลูกหลานไทย ฉะนั้น ในเรื่องนี้ที่เราดำเนินการติดตามมาเนี่ย ระยะเวลาสามสิบแปดปีเนี่ย นับบัดเวลานี้มันรุนแรงเข้ามาแล้ว ฉะนั้นก่อนที่ลมเนี่ยมันจะพัดมาไฟมันจะลุกคืนเนี่ยเราต้องตัด นะต้องดับไฟซะก่อนที่ลมจะพัด ฉะนั้นในสิ่งสำคัญที่สุดที่เราทำนี้ ไม่มีประโยชน์สิ่งใดแอบแฝงนอกจากเพื่อความมั่นคงประเทศชาติศาสนาของพระกษัตริย์ลูกหลานไทยในวันข้างหน้า เราขอยื่นเสนอข้อ ต่างๆยื่นให้กับทาง นายกรัฐมนตรีได้พิจารณาว่า ทางที่พวกเราทำเนี่ยผลประโยชน์เนี่ยมันได้กับอะไร ได้ต่อประเทศชาติและประชาชนไหม ไม่ได้ตกกับกับคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นจึงขอวิงวอนให้บรรดาพ่อพี่น้าพี่น้อง
แชร์ให้ผมด้วยแชร์มาที่แชร์ไม่ใช่แชร์มาที่
ชาวไทยที่รักชาติทุกๆคน ขอให้
ที่เฟซบุ๊กผมอะ
ทุกคน ได้มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาตื่นเถอะครับ ให้รู้ว่าเราเนี่ยที่กำลังทำเนี่ยเราต้องรวมกลุ่มกัน นะฮะไอ้เรื่องต่างๆที่มาเนี่ยปุ๊บเนี่ยทุกคนมีทุกข์มีอะไรทั้งสิ้น แต่ความทุกข์ของท่านน่ะมันไม่เท่าทุกข์ของประเทศชาติบ้านเมือง ฉะนั้นไอ้เรื่องต่างๆที่การแก้ไขปัญหาที่ดินเนี่ย หรือจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ดินของรัฐ หรือจะเป็นปัญหาต่างๆเนี่ยปัญหาที่ยิ่งใหญ่คือชาติศาสนากษัตริย์
ครับ
สามสิ่งนี้จะขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้ ถ้าขาดชาติก็สิ้นศาสนา
ครับ
ขาดองค์พระมหากษัตริย์ก็สิ้นประเทศประเทศไทยจะไม่มีแล้ว
ครับ
ฉะนั้นแล้วเวลานี้สิ่งสำคัญขอให้พี่น้องหรือทุกๆคนที่จะรวมกลุ่มรวมก้อนเนี่ยคือจะดำเนินการส่งเรื่องอะไรไปให้ทางรัฐบาลนะให้กลับหันมามองทางนี้ก่อน
ครับ
เมื่อท่านมามองทางนี้แล้วไอ้เรื่องการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ดินของรัฐนโยบายทุกอย่างมันดีทั้งหมด
ครับ
ไม่ต้องไปอะไรไม่ต้องไปท้วงไม่ต้องมาเรียกร้องเราเพียงแค่ขอเสนอให้บรรดาพ่อแม่น้องทุกคนในสี่ภาคที่เราร่วมชุมกันนี้เมื่อวันที่สิบเก้า ขอให้เชิญทุกท่าน เอารายชื่อของท่าน ครอบครัวของท่านมีเจ็ดคนก็ลงมาสักห้าคนก็ยังดี เพื่อเราจะนำรายชื่อของท่าน นำเสนอให้กับท่านนายกรัฐมนตรีว่าณเวลานี้ รายชื่อของพวกเราเนี่ย มีประมาณว่าร่วมครึ่งแสนแล้ว นะเราพร้อมเราพร้อมที่จะเอารายชื่อแต่ถ้าหากว่าท่านนายกรัฐมนตรีหรือตัวแทนของท่านรัฐมนตรี ที่เรายื่นหนังสือในวันนี้ ถ้าท่านอ่านเอกสารของเราแล้วถึงมือท่านแล้วท่านอ่านแล้วท่านพิจารณาถือว่าที่พวกเรา กลุ่มพิทักษ์ชาติ ราชบัลลังก์เนี่ยชาติศาสนากษัตริย์เนี่ยของท่านอาจารย์เต่าที่ดำเนินการมาเนี่ย ถ้าคิดว่ามันมีผลประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองท่านพิจารณาว่าสิ่งนี้แหละครับที่จะสร้างความเจริญให้กับประเทศชาติบ้านเมือง
โอเคเอาแค่นี้
นะครับขอบคุณมากครับ
โอเค
เชิญเข้ามาเนี่ย
ก็อย่างที่
เดี๋ยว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 ขอเชิญเจ้าหน้าที่ก่อน
โอเคเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเจอเจ้าหน้าที่ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะเพราะว่าเมื่อกี้ได้ยื่นไปทาง อ่า ของสำนักนายกแล้วนะแล้วท่านก็มีความสนใจนะในข้อมูลที่เรา ในความคิดและข้อมูลที่เราได้ยื่นกันไปนะฮะเป็นยังไง นะ งั้นเดี๋ยวเราก็ ผมขอหยุดแป๊บหนึ่งนะฮะหยุดแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวว่า เดี๋ยวเจ้าหน้าที่มายังไงเดี๋ยวถ้าไลฟ์สดเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้ต่อนะครับเนี่ยสองท่านนี้นะฮะเราอยู่ด้วยกันนะ เดินมาด้วยกันอย่างนี้นะฮะนี่หนังสือที่ยื่นยื่นกันเนี่ยรายชื่อนะครับที่ส่งมาให้พี่เต่านะครับที่มาสายผมเนี่ยไม่ได้เอาไปไหนนะรายชื่อพวกนี้คือมาทางนี้นะฮะมาทางหน่วยนี้นะท่านไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยชื่อท่านจะหลุดไปทาง call center call center อะไรไม่ต้องไปสนใจครับไม่หลุดหรอกครับตอนนี้ call center ไม่สำคัญเท่ากับชาติบ้านเมืองนะครับนะฮะ call center มันหลอกเราได้ถ้าเราไม่โง่มันก็หลอกเราไม่ได้นะฮะตอนนี้เราพูดถึงชาติบ้านเมืองก่อนนะครับ นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอหยุดพักแป๊บหนึ่งนะนะฮะแล้วเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ให้ให้ต่อนะครับโอเคนะครับ